บ้านหมา
I got eyes on one of them over there.
ดีกว่าทุกคนบ้านหมาไง
Get prepared, we're going in.
วันนี้มาในมาดแมนนักเลงคิโตเฟอร์
I see an enemy over there.
เราก็บ้านนี้ดิวะ
Someone over near me. They may know I'm here.
เข้าก่อนเลยเดี๋ยวเกมแม่งล็อก
มึงเข้ามาเลยเพื่อน
เฮ้ย
แม่งก็เจอประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสัตว์แม่ง ล็อกกันเอง
มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว
ช่างมัน
Fighting.
ขึ้นไม่ได้
แตก
เฮ้ยไปดิ
I downed one. Reloading.
วันวันดาวแล้ววันทูซี่โฟฟ้า
Throw my grenade out.
ดาว
Downed another. Reloading.
นักเลงคิโตเฟอร์
Putting an eye in the sky. Tracking my drone. I'm good to go. Switching to drone view.
นักเลงคิโตเฟอร์กูอะ
Die.
เอ้าไอ้แม่งนี่ออกไปดิ
สุดยอดไปเลยว่ะ
Deployed.
การวางแก๊สแบบ 200% ไง
1 minute until the nearby ring closes.
มัน มีปืนยิงมาหาเราด้วยนะ
ใช่เหรอ
เออดิ
ได้เดี๋ยวกูดูแป๊บ นักเลงคิโตเฟอร์ หมดแล้วไม่มี แล้ว
They're far. I see one.
The ring's close.
นะมันยิงมาไกลๆอ่ะ
45 seconds. Pressure is accelerating.
มึงฟังดิมึงฟังดิ
อ่ะได้เดี๋ยวกูดูให้
เออ ยังไม่ฟัง
เฮ้ยมี
I got an enemy right here.
enemy one right here ทำไมภาพมันมองไม่ชัดว่ามันมองไม่ชัดแบบมองแบบ รู้เรื่อง อันนั้นมึงยิงใช่ไหม
ไม่ คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
เก มคน
คนนั้นน่ะ นั่นน่ะคนนั้นน่ะ
Eyes on one of them over there.
เฮ้ยมันกำลังงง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 
โอ้ไม่โดนได้ไงวะ
มันกำลังงงมันกำลังงงกระโดนกู
มึงดูระเบิดสูตรกู
มัน
ระเบิด
We're all
กำลังงง
สูตรกู
outside the ring.
มันกำลังงงมันกำลังงง
We'll be safer here.
โอ้โหมันลงไปก่อน
มันกำลังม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 งกระระเบิด
My drone moving.
ไงมันกำลังมง
ดาว
น้องกลัวขึ้นไปมงมาแล้ว
Shield is cracked.
ดาวแล้วเพื่อนดาว
มันจะตาย
มงเร่ยักษ์
แล้ว
อ่ะน่ะ
Fire.
ดาว มันกำลังมงมันกำลังมง
เอา ตายหมดเลย
Down another.
หมดเลยเหรอ
หมดแล้วเพื่อน
เออมงเล่ยักษ์
กูบอกแล้วว่ามันเจอคิดโตเฟอร์กูอะ แล้วมันก็ร้องไม่เป็นทรงเลย
อะไรวะ
มันก็เป็นเหมือนพวกหมา
ใครพูดอะไรวะ
Recharging.
ใครพูดอะไรวะ
มึงไม่เชื่อมั่นในตัวกูไง
<laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูขึ้นเป็นรูดมันเกือบตายเลยเว้ย
เออแล้วกูก็ซ้ำต่อไง
The all-seeing eye.
กูมุดเลยอะ กูช้อนชัยเข้าไปข้างในเลย
โอ้ยพวก รู้ตูด
Logged off my drone.
<laughs> มั่วแล้ว รู้ได้ไงว่าโหลดตก
อาจจะเป็นรูจมูกก็ได้
คลิปมึงเหลืองแล้วพูดคำหยาบ
ไม่เหลียงหรอกมึงเชื่อกูคลิปเนี่ย
เหี้ย ถ้ามันเหลืองอะเหลืองตั้งแต่หมอยไหม้ละ
หมอยไหมอ่ะมันไหมหมอย
เออไหม้หมอย
แล้วมึงยืนเล่นโดนอย่างนั้นเลยนะ
โอ้กู เก่
Backing out of my drone.
งไง
I'm good to go. I'm recalling my drone.
อยู่กับกู
<laughs> สัตว์เอ้ย
<laughs>
พูดทำไมเนี่ย
The all-seeing eye.
มันจะไหม้หมอยหมดละ
แล้วมันจะไหม้หมอยเอากูค้างเอา
เอาหลุดแล้ว
<laughs> เหลือแล้ว
นี่ไง ติดเหลือง
เนี่ย
ติดเหลืองไปเล
ติดเหลืองแล้วมึงโดนแบนพูดคำหยาบ
ย กูกลับมาแล้ววะ กูออนไลน์วะ
เนี่ยมึงก็มาสแกนอันนี้
ได้เลยเพื่อนไป
เอาได้กระสุน sniper นี่แหละ
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนว่ะเพื่อนมึงคิดว่าไงวะ
มีกระสุนอะไร
กูได้เสียงปืนมาจากตรงนี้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 
Enemy over there.
แม็ก
เฮ้ยข้างล่างก็มีวะ
เก็บ
I'm recalling my drone.
เดี๋ยวเราจะจีพร้อมกันนะน้อง
เฮ้ยแล้วไม่ไปสักทีวะไอ้พวกนี้เนี่ย
เสียงซ้ายอะมันยิงอยู่ซ้าย
เสียงอยู่ซ้ายมือนี่
อยู่นี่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 
Enemy.
เออ
80 80ไว้เฮียแล้ว60
Replicator.
มันยิง
Getting my eyes in the sky.
เดี๋ยวพี่เจมองไม่เห็นเข้ามา
เนี่ย
Enemy agent over there. 쟤는 못 봤겠지.
นี่นี่
Prepare yourself.
แอดดับ
We have an enemy.
ฟิวซ้ายมันจะขึ้นเลยนะ
อยู่บนอีกตัวจริง
One of them.
เขียนมานี่มาตรงกูโอ้โหไอ้เหี้ยมูยอด
<laughs> คิดโตเฟอร์
อยู่ในบ้านว่ะ
อย่าไปยิงได้ไหม
มุดว่ะมุดว่ะเดี๋ยวมันสุดแล้วสุดแล้วมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอเคกูเตรียมเดี๋ยวกูเตรียมนะกูเซตไว้ละกูเซตไอ้นี่ไว้ละ
มันเห็นปะ
กูเซตโดนไปแล้วอะ
เอาไปใส่
<laughs>
พี่เจอย่ายิงหมดนะยิงแค่สองนะแล้วก็เปลี่ยนกระสุนมันเปลี่ยนนาน
ที่ประตู
Shield.
นี่ไงโดนเพื่อนกูต่อ
มันโดนกูยับมันโดนกูยับเลย
โอ้ยกดอันตีแล้วเอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วจะไปไหน
Reloading. Sending
เกมนี่
ไปนู่นแล้ว
โดนกูโดนกูไปตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่
มีคนแอบมีคนแอบอยู่ตรงนี้
Got one.
เหี้ยทำประตู ตัวเองเลยเหี้ย
Getting shot.
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนวะ
เป็นไงเพื่อน อยู่ไกลมากล่อไว้
อยู่ข้างบน
รออยู่มันมาหากู
วิ่
Recharging my shields.
งกลับมาวิ่งกลับมา
มึงดูกูมึงดูกูสิตรงเนี้ย
Right there.
ดาวเป็นไงล่ะฟิวตรงนี้ดาวตรงนี้ดาว
สวยเพื่อนสวย มึงแม่งสุดยอด
มันกลัวแล้ว
ไปซ้ำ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 
กลัวแล้ว
นี่
มันสั่นกลัวแล้วเพื่อนมันสั่นกลัวแล้ว
Hold on.
ช่วยกูช่วยกูรอช่วยกู
แรงอยู่แรงอยู่พี่เจตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย วางแถบไว้ก่อน วางแถบไว้ก่อน
วางแถบปะ
เฮ้ยนี่ก็ไหลไหลมันไหลไหลลงไหลไหลลงมันไหลไหลลงมันไหลไหลลง
ไอฟิว มันโล่ง
เอาดิเอาดิ
Getting shot at.
จะดาวจะดาวแล้ว
กูปิดพี่เจหลัง
หลังมาหลังมาหลังมา
ลง
ว้าย
I broke an enemy shield.
ลงมาลงมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
Recharging my shield.
ไอฟิวต้องการบ้านด่วน
เออกูก็ต้องการเหมือนกันบ้านหลังนั้นน่ะ
พี่เจวิ่ง
มาตรงกู
พี่เจอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
แย่แล้วพี่กูแย่แล้ว
มึงยิงยิงยิงหันมายิง
แย่แล้ว
หันมายิงให้กูหันมายิงให้กู
Recharging my shield.
มองอยู่
เร็ว
หันก็ไอ้เหี้ยแล้วไปยืนทำไมอยู่ตรงนั้นวะ
มองอยู่ไม่เห็นไม่เห็น
I hit them.
กูช่วยแล้ว
โอ้กระสุนหมด
แอบอย่าตกลงมาอย่าตกแล้วก็นั่งทำคุยอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่มึงเอ้ย
แต่ แตก
It's just the two of us now.
เหี้ย
กล้วย
แล้วไม่โดดลงมา พร้อมกูเลยนะ
Hold on, shield
แล้วกูก็เลยงงแล้วก็ไม่ดรอปลงมาตัวละครพี่
ดรอปลงหน้าเราเนี่ย เฮ้ยมันยิงทะลุหิน
Fixing up.
ได้ไงไอ้เป็ด
เกมฝากแป๊บนะเกม
เอาโดนเก็บที่สิ
70 กระสุนหมดแล้ว
Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see.
ไปเก็บเกมมาดิ ไม่ออกมา
เก็บไม่โดนไอ้ฟิว
อ๋อ ไอสัตว์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
My drone.
กูว่าจะเก็บพี่กูขึ้นมาวะ
กูอยากได้ศูนย์สไน กูไปหากระสุนสไนแป๊บ
กูไม่โดน
กูนึกว่าพี่เจจะโดดลงมาสัตว์กูหันไปพี่อยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ข้างบน
ไม่โดดไม่คุยอะไรทั้งนั้นแหละยืนอยู่กับที่เลยกูนี่งง
ฟอร์มเนียนไงแต่มันเห็นมึงแล้วว่ามีสองคนเนี่ย
เฮียมันคิดเฮีย กูสาจะให้พวกมึงยิงล่อเมื่อกี้เฮียจะได้คิดว่า
Have eyes.
มัน
กูลงมากับพวกมึงไง
ไม่ทัน กูเปลี่ยนกระสุนเนี่ย
เก้า
เร็วๆพี่เจจะล่วงมาแล้ว
แปด <laughs> เจ็ด
Enemy spotted over there. Got the banner.
เก็บสิน้อง
กูต้อง กดอันติเล่นแล้ววะ
โอเค
3 3 3
ตาม
เอาดิเกมเอามันเอามัน
มันสลิงมามันสลิงมา
EMP.
20โอ้โหไม่ได้ปิ
Logged off my drone.
ดแบบปิดจัด อ๋อนี่บังกะลูนบังกะลูน
จะตายไอ้เหี้ยนั่นจะตายไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
กูอะ
ดาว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 
I downed one.
มันโดนซ้ำอยู่ไอ้ที่นั่นมันมีธนูเหรอ
เหี้ยมันไม่ธนูน
ไอ้เหี้ยนี่จะ ตาย
กู ulti แป๊บ
Enemy over there.
กูเอาด้วยกูเอาด้วย
เอา ulti ไหมมาเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ว
ไปเร็วไปอยู่
กดดิ
กด พี่เจโยนแก๊ส
ตายตายตาย ตายไอ้นี่ตาย
Yeah, enemy spotted.
โอ้ยบา ลูปาเกล่าอยู่ไหน
That was the last of their squad. It's hard to survive alone.
บนหัวนะ
We're close to the
รีบมา
อยู่
ring.
ไวรีบมาช่วยมาโอเค
บนหัว ปาลูอยู่บนหัวเหรอ
30 seconds left.
เอาละคิดโตนกู มาแล้ว
Switching to drone view.
มันอยู่นี่มันอยู่ นี่
One of them over there.
อยู่ข้างหลังเราโล่งเหรอวะ นี่
ดูบู
ข้างหลังมี
มันโดนกูอยู่มันโดนกูสอดแนมมันโดนกูสอดแนม
ตีเต็ม มันมีจิบิ
เกมนี่ เกม
Enemy spotted over there.
ลงมาแล้วเหรอ
เอาเชี่ยกูค้างอีกแล้วเกม กูหลุดหน้าโดนอีกแล้วกูหลุดหน้าโดนอีกแล้วกูกำลังเข้าเกม
แย่แล้ว
Enemy over there. 쟤는 못 봤겠지.
มันบั๊กเหรอวะ
เออมันบั๊ก
เราจะต้องเข้าวง
กดติแป๊บ
เข้าวงเข้าวง
โอ้โหโดนหัวหก โดนหัวหกเปลี่ยนกระสุนก็จะทำอะไรเปลี่ยนกระสุน14เว้ย พี่เจเซตแก๊สในบ้านเปิดประตูทิ้งไว้นะไอ้สัตว์
เกมข้างหน้ามีเกม
Got eyes on one of them over there.
40
หก
กูจะติกูจะติ
โอ้โหไม่โดน
โดนกูหมดเลยกู หมดเลยหมดเลยเกมด่วนด่วนด่วน
ระเบิดแล้วระเบิด
Enemy shield is cracked. I broke an enemy shield. Backing out of my drone. I'm good to go.
ตัวระเบิดกู ระเบิดกู
นี่กูเรียก jump tower แล้ว
Grenade out!
มองไม่เห็นมองไม่เห็นที่อะไรเลย
เอาหมดแล้วเหรอหมดทุกคนเลย มันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วเหลือบน
They're far. I see one. I'm fine. Just fixing up.
ขอบอกน้องๆตรงนี้เลยนะว่าเหงามาก
Switching to drone view.
เหงามากสุดๆเลยเราวะ เนี่
I
ย
แบบกระสุนหมดต้อง แบบ
see an enemy over there.
สลับ
ใช่ปะ
ปืน
อุ้ย
I see an enemy over there.
ธนู น
บินปะมีที่บินนะเว้ย
Logged off my drone.
มีอยู่
กูก็มี ปักพร้อมกันนะสามสี่เสาอะ
เราบินไปแล้วเราก็บินอีกทีนึงแล้วก็บินอีกทีนึงอ่ะ
เฮ้ย double บินเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่มีชิวใหญ่
มันยิง
วะ
Someone destroyed my drone.
มันยิงเราแล้ว
10 seconds remain. The ring is close.
กูไปแล้วโดนกูอยู่ high ground
กูอยู่ high ground วะ
อยู่ไฮกราว อยู่นี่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 
high ground ไม่ได้ มันนับเวลา ปัดเท้าปัดเท้า
กูก็ ไอกราวเหมือนกัน
ปัดเท้า กูอยู่ข้างบนไม่ได้แล้ววะ
อยู่บนไม่ได้วะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่งี้ได้ไหมเกมอยู่งี้ได้อยู่
แคท
Adding an extra pair of eyes.
Spawn bullets hunting foes. Reloading.
อ๋ออยู่นี่เหรอตามตัวเลย
ดูมันมองมันไว้มองมันไว้
อาจารย์เอ
กลัว
อาจารย์เอกูอาจารย์อาจารย์เอ
Backing out of my drone. I'm good to go.
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
อยู่ในบ้านหมดเลยเหรอ
ใช่
รออีกประมาณ10 กว่าวิกูมีอันเตะละ
พี่เจมุมนี้น่าจะยิงได้นะเข้าหน้าต่าง
Squad's been here.
Patching into my eye in the sky. I'll let you know what I see.
ระวัง ดาวนะ
<laughs> ไอ้สัตว์ พูดซะเสียว หลังเลย
เกมกูทิ้งโดนไปแล้วนะ
ผมล็อกประตูฮะเออ ทิ้งไว้เลย
ชิบหายแล้ว มันเห็นกูแล้วน้องเกม
มันก็เห็นผมแล้ว
ใครทำลายประตูได้บ้างวะ
จะเยส
I got an enemy right here.
มันจะเยสตูดพี่แล้วน่ะ
<laughs> แย่แล้วว่ะจะโดน yes ตูด
กูสามารถกดบึ้มได้นะ
เนี่ย ถ้ากูมาเล่นฝั่งเนี้ย
ยิงให้มันแคลกแล้วกูสามารถกดบึ้มได้นะ
แท็กแล้ว
<laughs> นี่ไง
แท็กแล้วจะดาวด้วยจะดาวแล้ว
นี่ไง นี่ไง
ทีเดียวอีกทีเดียวดาวเลย
Initializing EMP.
ตัวระเบิดกู
เนี่ยโฮลีสองอะ โฮลีสองอะ
ปั๊มแล้วเด็ก
ดาว
นั่นแหละ
Yeah, I put one down.
มันส่ง วาย
อะไร
บัตรเท้าจะดาวบัตรเท้า ซ้ายขวาเลยมันงงแล้วมันงงแล้วหวาดกลัวแล้ว
โอ้ย เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้ว
เดี๋ยววิว
เอ้ย บ้าบอนะ
อย่าให้ธนูอยู่ในมือพี่
บอกเลยว่าสุดยอดที่สุด
<laughs>
ไม่งั้นกูจะดาว
<laughs>
สัตว์
เอ็ดมาวัยรุ่นคิดโตอ่ะ
ยิงแม่นอยู่ปืนเดียว
ของจริงเราวัยรุ่นคิดโต
<laughs>
ไง
โดนล็อกซ้ายขวา
โอ้โหหน้าหลังเลยแหละเพื่อน